แม่ท้อง คลอดก่อนกำหนดไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะลูกในท้องเรากำลังแย่ แม่รีบระวังข้อห้ามต่อไปนี้กันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดลูกง่าย ลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนค่ะสำหรับแม่ท้องที่ตั้งครรภ์มาได้สักระยะจะเริ่มทราบดีว่าช่วงกำหนดคลอดจะอยู่ประมาณวันที่เท่าไหร่ การที่ลูกคลอดตามกำหนดนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อสุขภาพลูกมากค่ะ แต่ถ้าคลอดก่อนกำหนดเมื่อไหร่แล้วก็แสดงว่าลูกกำลังเจอกับปัญหาที่เราคาดไม่ถึง เพราะลูกไม่ได้เติบโตในครรภ์ยาวนานอย่างเต็มที่คุณแม่สามารถป้องกันเหตุการณ์นี้ลงได้ด้วยข้อห้ามต่อไปนี้เลยค่ะ ข้อห้ามที่หนึ่ง ห้ามพักผ่อนน้อย สำหรับร่างกายคุณแม่ที่กำลังท้องต้องนอนวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง โดยแบ่งตอนกลางวัน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ตอนนอนเป็นช่วงที่ทารกได้รับเลือดและอาหารมากที่สุด จึงสำคัญมากต่อการเติบโตลูกค่ะข้อห้ามที่สอง ห้ามกลั้นปัสสาวะ ยิ่งท้องไตรมาสที่สาม มดลูกขยายตัวไปเบียดกระเพาะปัสสาวะ อาจทำให้คุณแม่รู้สึกปวดฉี่อยู่บ่อยครั้ง ห้ามกลั้นเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะจะยิ่งทำให้มดลูกบีบตัว
Okay.
แถมเสี่ยงกระเพาะปัสสาวะติดเชื้ออีกด้วย ข้อห้ามที่สาม ห้ามขาดน้ำน้ำกับแม่ท้องคือของคู่กันเลยค่ะ ต้องดื่มวันละ แปดถึงสิบ แก้ว เพื่อใช้น้ำไปหล่อเลี้ยงลูกในท้องของเรา ร่างกายขาดน้ำเมื่อไหร่ ก็มีโอกาสเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดได้ง่ายค่ะ ข้อห้ามที่สี่ ห้ามลดน้ำหนัก อย่าเพิ่งลดหุ่นตอนนี้นะคะ เพราะลูกในท้องยังต้องการสารอาหารอย่างเต็มที่การรับประทานอาหารที่ไม่เพียงพอต่อลูกในท้อง ก็เสี่ยงที่ลูกคลอดก่อนกำหนดได้เช่นกันค่ะ ข้อห้ามที่ห้า ห้ามออกกำลังกายหักโหม ออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ตั้งท้อง แค่ทำง่ายๆ อย่างการเดินเล่น โยคะท่าง่ายๆ ก็เพียงพอค่ะถ้าใช้กำลังสูง ถ้าหักโหม ก็จะทำให้มดลูกบีบตัวได้ง่าย และเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุกับคุณแม่ได้อีกด้วยค่ะ ข้อห้ามที่หก ห้ามสัมผัสเต้านม เอ มีข้อห้ามแบบนี้ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ ยิ่งการกระตุ้นด้วยการจับเต้านม โดยเฉพาะบริเวณหัวนม ยิ่งเป็นการกระตุ้นการบีบตัวของมดลูก ดังนั้นหลีกเลี่ยงการสัมผัสเต้านมนะคะ
Okay.
ข้อห้ามที่เจ็ด ห้ามมีเพศสัมพันธ์ช่วงใกล้คลอด โค้งสุดท้ายก่อนคลอดเป็นช่วงที่ต้องดูแลรักษามดลูกไว้ให้ดีที่สุดค่ะ เพราะขณะที่มีเพศสัมพันธ์จะยิ่งเข้าไปกระตุ้นมดลูกให้บีบตัว และยิ่งเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดมากเลยค่ะ การดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงและปลอดภัยจากข้อห้ามทั้งเจ็ดข้อนี้ ก็ช่วยลดโอกาสที่คุณแม่คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญคือการทานอาหารที่ครบห้าหมู่ทุกมื้ออย่างสม่ำเสมอนะคะ สุขภาพของลูกในท้องคือความใส่ใจของแม่
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย